อ้าว นั่นน้ำนี่ ทำไมมากับผู้ชายด้วยล่ะ
ผู้ชายคนนั้นใช่บาสหรือเปล่า
เหมือนมากเลยอ่ะ
ทำไมมาอยู่นี่ล่ะ วันนี้ก็ไม่ไปโรงเรียน แถมยังใส่ชุดนักเรียนมาขี่อีก
น่าจะโดดไปละมั้ง
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวพ่อแม่ก็เสียใจหรอก
ถ้าเป็นพ่อแม่เราก็เสียใจเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ พ่อแม่อุตส่าห์เสียเงินส่งแรงให้เรียนเนี่ย
ถ้าเป็นเราพ่อแม่เราคงเสียใจถึงร้องไห้เลยล่ะ
พ่อแม่อุตส่าห์อบรมมาดีทำไมลูกทำแบบนี้
นั่นสิ
อืมกินเหล้ากันป่ะกูเบื่อว่ะ
เอาดิ กูก็เบื่อว่ะ
งั้นเจอกันที่บ้านในบาสนะ
เออ งั้นเดี๋ยวกูโทรชวนคนอื่นนะ เจอกันแค่นี้แหละ
เฮ้ยมึงไปไหนอ่ะ
ไปข้างนอกกันเลย
เฮ้ยรีบมากัน
รถได้ป่ะพี่ ไม่ได้ฮะของของมันแพงฮะ รถผมได้เหอะ เออก็ได้ถือว่าเป็นลูกค้าลูกค้าประจำครับพี่
ไป
พยุงไอ้สัตว์
อะไร
เฮ้ยเรื่องนี้กูสนับสนุน
เดี๋ยวกูเซิร์งเองไม่ต้องหรอกมึงอ่ะ ห้องนี้ห้องนี้ ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ย ใช่น้ำปะเนี่ย
มิ้นมิ้นใช่น้ำปะเอ้ย ใช่สิผมสั้นแบบเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมอยู่ในคลิปอ่ะ
มีคนถ่ายไว้เอาไปหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เห็นวันนั้นไปเที่ยวกับบาสนี่แล้วก็ไม่มาโรงเรียนเลย
บาสก็บาสเป็นคนปล่อยเหรอ
ไอ้น้ำป้า กูแล้วเองแน่ เป็นไงมึง
อย่างนี้ไม่ตาม
ปั่นจัดอ่ะ
เฮ้ยใช่เฟรมป่ะ
ใช่
<laughs> มึงจะดีเฟรมไอ้เหี้ยในรถมึงอยู่ได้ไงวะ
กูไปห้องน้ำก่อนนะ อยู่คนเดียวได้เปล่า ได้นั่งคนเดียวก่อน